สวัสดีครับพี่ประสงค์ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผม นายจตุพลสิงห์มรกตจากบริษัท We Can Do Enterprise นะครับ วันนี้กันเราอยู่กันที่แปลงนาของพี่ประสงค์แสงวันทองนะครับ อันนี้คือเจ้าของนา พี่ประสงค์ได้ฉีด ปุ๋ยแคปซูลซุปเปอร์กรีนนาโนของเราไปได้ประมาณสัก
ประมาณ15 วันน่าจะได้
ประมาณ 15 วันแล้ว
ครับ
นะครับ
ตอนข้าวที่ เริ่มจะพุ่ง
อันนี้เป็นข้าวพันธุ์กข47นะครับ เป็นพันธุ์กข47ดูจากรวงข้าวเป็นยังไงครับ น้ำหนักคอรวงก้มดีนะครับ
ก็ ครับน้ำหนักก็น่าจะดีนะ
กระเด้งมือดีนะฮะเนี่ย
ครับ
รวง ข้าวเต่งยันคอรวงไหมครับ
ก็น่าจะเนี่ยมันมอง
เม็ด เต่งยันคอรวงไหม
ดูว่า มีรีบมันจะน้อยนะ
ครับ ก็เต่งยันคอรวงนะครับ
เอ้ถ้า47เนี่ยฮะ
ครับ
ยัน
เต่งยันคอรวงนะพี่นะ
ครับ
ครับ ไม่มีรีบไหม
น้อย น้อยมาก
ครับ แล้วก็ลักษณะของข้าวที่กำลังเข้าเม็ดเข้ารวง แต่ว่าใบข้าวยังเขียวอยู่ ยังสังเคราะห์แสงได้อยู่ อย่างนี้ถือว่าสุดยอดนะพี่นะ
ครับ
ครับ เพราะว่าคือถ้ายังสังเคราะห์แสงอยู่นี่แสดงว่าเขายังสร้างแป้งสร้างน้ำตาลอยู่ ยังสามารถที่จะสร้างน้ำหนักได้อีก ยังเพิ่มได้อีก นะครับ ถ้าอย่างนี้น่าพอใจนะพี่นะ
ครับ
สำหรับซุปเปอร์กรีนนาโน1แคปซูล อันนี้ ประมาณ2ไร่
ครับต้องไล่ฉีดไป1 เม็ด
2ไร่ใช้ไป1เม็ด นะครับสำหรับผืนนาผืนนี้นะครับ โอ้สุดยอด
แต่นั่นแถบโน้นไม่ได้ใช้มันใช้ยูเรีย
อ๋อ
แต่งหน้า
สังเกตดูใบจะดำกว่า ครับ ถ้าใบจะดำกว่านี่มันจะเรื่องการเฝือใบแล้วมันจะมีผลไปที่รวง
มันก็ถ้าอย่างนี้ไม่ถึงไม่เป็น
นะครับ
ถ้าเกิดมันเพี้ยวจัดๆแล้วถึงจะเป็น
ครับผม พี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอศรีประจัน ตรงนี้ชื่อบ้านอะไรนะครับ
บ้านสำจุนตำบลดอนปรู
นะครับอำเภอศรีประจัน บ้านสามจุนตำบลดอนปรู นะครับ เป็นแปลงนาของพี่ประสงค์ แสงวันทองนะครับ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของซุปเปอร์กรีนนาโนเม็ดแคปซูล 1 เม็ดใช้กับพื้นที่นา 2 ไร่นะครับ ใช้ในการรับท้อง จากแปลงนาที่เห็นนี่ก็คือได้ฉีดรับท้องมาประมาณ 15 วัน นะครับ ก็ ถ้ามีเกษตรกรในพื้นที่หรือว่าแถบใกล้เคียงตรงนี้เนี่ยเขาดูภาพวิดีโอออกดาวเทียมของเราแล้วเขาอยากจะมาดูแปลงนาหรือว่ามาขอคำปรึกษาอันนี้พี่ประสงค์ยินดีไหมครับ
ยินดีครับ
ครับ นะครับ พี่ประสงค์บอกว่ายินดีที่จะให้คำปรึกษาหรือว่าที่จะมาดูแปลงนาสำหรับที่จะใช้ซุปเปอร์กรีนนาโนและแปลงนี้ได้ นะครับ
แคปซูลซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
ซุปเปอร์กรีนเขียวนาโนเยี่ยม
โปรดระวังของลอกเลียนแบบ ของแท้ต้องแคปซูลสีเขียวเท่านั้น